สวัสดีครับวันนี้เรามานะครับ test ระบบนะฮะตู้ที่จะเก็บหมูจุ่มนะฮะที่เป็นครัวกลางครับเดี๋ยวเราดูนี่ตู้สามบานนะครับนี่ตู้แช่ สำหรับที่จะเก็บ หมูจุ่มเป็นชุดนะครับแล้วก็รูปตู้เก็บที่จะเก็บหมูจุ่มสำหรับส่งออกนะครับเดี๋ยวเราจะพบกับ generation ของหมูจุ่ม ครัวกลางนะครับเริ่มเปิดตัวนะครับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ดูจากในเพจติดตามเพจของพี่ชมพู่นะครับแล้วก็ตู้อันนี้เรากำลัง test ระบบอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มผลิตกระบวนการผลิตเริ่มนะครับหลังร้านมีมะนาวด้วยนะครับวันนี้มะนาวสดจากไร่ เบื้องต้นนะฮะเราได้ล้าง ผัดนะฮะ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับแต่เราสั่งมาอีก นะฮะเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะคั้นมาเป็นน้ำให้ผู้ชมได้ชิมนะฮะน้ำจิ้มสูตรเด็ดของ โรงครัวกลางโรงงานหมูจุ่มสุโขทัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมะนาวสดๆนะครับจากไร่
นี่นะคะ มะนาวเราล้างทีละลูกนะคะแล้วก็ใช้มะนาวเกรด A นะคะ แล้วก็คลุมผ้า
พบกับ ครัวกลาง
มะนาวล้างทีละลูกพริกก็ล้างทีละเม็ดนะคะที่เนี่ย
พบกับครัวกลางโรงงานหมูจุ่มสุโขทัยนะครับ
ความสะอาดนี่ให้กี่คะแนนดีคะ
ความสะอาดเต็มร้อยครับ
เปิดตู้โชว์ดิคะ ความเย็น
นี่ยัง ความเย็นนะครับยังไม่มีสินค้านะครับนี่เราเทสระบบอยู่นะครับตอนนี้
ไอขึ้นเลยนะคะ เรื่องความสะอาดนี่อันดับหนึ่งนะคะอร่อยก็อันดับหนึ่งนะคะ เพราะเราเป็นหนึ่งเดียวนะคะ เราจะเปิดครัวมาที่เท่าไหร่คะ
ก็ติดตามชมตอนต่อไปนะครับการเปิดครัวนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับเป็นชุดนะครับที่สำหรับลูกค้าที่สั่งเป็นชุดนะครับสั่งมาเข้ามาในเพจได้เลยนะครับเป็นชุดแล้วจองสั่งมาในเพจปุ๊บเราจะยกให้ทั้งชุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามา
เร็วๆนี้นะคะเร็วๆนี้
บอกกันอีกทีนะครับแจ้งให้ทราบว่าชุดเท่าไหร่พร้อมเตานะครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมหมูจุ่มรสเด็ด สุดยอด
รับไปขายนะคะ ทางเราเป็นโรงงานส่งนะคะ ไปสร้างอาชีพได้นะคะถ้าใครอยากมีรายได้ก็มารับของเราไปนะคะ โอเคฝากร้านหน่อยดิคะสโลแกน
ฝากร้านนะครับนี่ครัวกลางโรงงานหมูจุ่มสุโขทัยนะครับ นี่เพราะลูกค้าคือคนสำคัญเราจึงคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีนึกถึงหมูจุ่มให้นึกถึงเราหมูจุ่มสุโขทัย ตามสโลแกนเลยครับ
เดี๋ยวเราทำการไลฟ์สดทุกวันนะคะ เรากำลังจะหาเวลาไลฟ์สดนะคะเลือกช่วงเวลา time zone ในการไลฟ์ เราจะไลฟ์ขายหมูจุ่มทุกวันนะคะ ทางออนไลน์นะคะ โอเค bye bye นะคะบ๊ายบาย
อร่อยทุกคำเพราะทำด้วยใจครับ